ตอนนี้เพื่อไทยยุคนี้ก็ทำเรื่องนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
อยากจะให้ช่วยประเมินว่าไอ้นโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จแล้วทำให้ไทยรักไทยเขาเป็นเหมือนกับผลงานที่จะทำให้คะแนนนิยมถล่มทลายเหมือนเรื่อง
ครับ
สามสิบ บาทรักษาทุกโรคหรือเปล่าเพราะว่าแจก หนึ่งหมื่น ก็ถูกคนวิจารณ์เยอะนะครับขณะเดียวกัน
ครับ
เพื่อไทยเองก็เริ่มออกมาตอบโต้ว่าคนที่วิจารณ์เยอะเนี่ยหนึ่งเป็นพวกกปปสเป็นพวก สลิมเป็นพวกขัดขวางความเจริญเป็นพวกถ่วงความเจริญแล้วก็
ครับ
บอกต่อว่าเพื่อไทยทำอะไรก็จะถูกคนขัดขวางตลอดเวลาสามสิบ บาทถูกขัดขวางก็ประสบความสำเร็จดังนั้นแจกเงิน หนึ่งหมื่น ถ้ามีคนถูกถ้ามีคนคัดค้านแปลว่ามันเป็นนโยบายที่ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จในฐานะเป็นนักการเมืองแล้วเคยทำงานเรื่องนโยบายมาด้วยเนี่ยนะครับคิดว่าแจก หนึ่งหมื่น กับ สามสิบ บาทมัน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 เหมือนหรือต่างกันแจก หนึ่งหมื่น มันจะแป๊กหรือมันจะปังเหมือนสามสิบ บาท
คือ เอ่อ แจกหนึ่งหมื่นครับตั้งแต่ตอน ตอนช่วงดีเบตนะครับช่วงก่อนเลือกตั้ง ผมบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจำเป็นต้องมี
ครับ
แล้วก็อย่าไปตีกรอบเลยว่าห้าแสนล้าน
อืม
สองแสนล้านหรือหนึ่งล้านล้าน เท่าไหร่ก็ได้ถ้าแจกไปแล้วมันเกิดเป็น expect value เป็นบวกเกิดผลบวกมากกว่าผลลบเนี่ยก็ควรที่จะทำที่เอากลับมาดูว่าการแจกเนี่ยเราแจกยังไงหนึ่งคือ
อืม ครับ
ตอนแรกที่บอกแจกเนี่ยบอกว่าอาจจะไม่ได้ไปกู้เงินไม่ได้ไปรบกวนงบประมาณเป็นวิธีการหาเงินมาอะไรอย่างเงี้ย เท่าไหร่แจกเลย
ครับ
จะมากกว่านี้นะครับแต่การแจกเนี่ย แจกเดี๋ยวต้องบอกว่าแจกอย่างไรก่อนอ่ะเป็นการแจกถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำได้แต่ณปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะจะไปกู้เงินดีกว่ามันจะสร้างภาระหนี้สินให้กับประเทศอย่างเงี้ยมันมีบวกมีลบละพอมีบวกมีลบเนี่ยต้องมาดูว่าการแจกเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่หรือไม่ที่ผมบอกมันเป็น
อืม อืม
expect value ที่จะได้เนี่ยมันเป็นบวกหรือเปล่าเขาก็บอกว่า
อืม
มันจะหมุนไปห้ารอบเจ็ดรอบจะได้กลับคืนมาเป็นแวตเป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนอะไรต่างๆแล้วก็ไปบอกว่าการทำให้หมุนเวียนอันเนี้ยจึงทำจำเป็นต้องแจกเป็นดิจิตอล เอากลับมาดูใหม่ พอแจกเป็นดิจิตอลเนี่ย กระบวนการดิจิตอลซึ่งใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการแจกเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งคือในจำนวนเม็ดเงินอันนั้นเนี่ยเขาแจกไปถึงใครเนี่ย
อืม
มันจะ trace ได้ว่าเงินเนี้ยไปอยู่ตรงนี้ไปกี่ทอดแล้วกี่ทอดแล้วที่คำว่าบล็อกเชนก็คือเหมือนเอาเอาใส่กล่องเนี้ยแล้วกล่องมาซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันเพราะนั้นเนี่ย มันไม่มีใครมาทำลายกล่องนี้ได้เขาจะรู้เลยว่ากล่องที่หนึ่งเงินผ่านมือใครกล่องที่สองผ่านมือใครกล่องที่สามผ่านมือใครเอากลับมาใหม่อาจารย์เคยได้ยินนะที่เขาบอกว่าคนเอาเงินไปที่โรงแรมแล้วเขาบอกว่าเอาเงินไปวางเคาน์เตอร์หนึ่งพันก็บอกว่าขอดูห้องหน่อยแล้วพอถึงเวลาก็ไปตรวจห้องไอ้เคาน์เตอร์ก็เอาเงินไปจ่ายค่าเอ่อค่าน้ำที่โรงแรมติดอยู่ไอ้ค่าน้ำไปจ่ายร้านนู้นร้านนี้วนไปเรื่อยจนกระทั่งกลับมาเนี่ยอันนี้คือวนมันเงินมันหมุนไปหกเจ็ดรอบจริงๆแต่ถามว่ามันจะหมุนหกเจ็ดรอบยังไงมันจะหมุนหกเจ็ดรอบต่อเมื่อไปใช้ที่รากหญ้า
อืมอืมอืม
ไปใช้บนคนที่จับจ่ายใช้สอย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีบล็อกเชน ไม่ควรใช้ข้อจำกัดแค่จ่ายแค่สี่กิโลเมตร หรือแค่ในอำเภอตำบลตัวเอง
อืม
จ่ายทั้งประเทศก็ได้
อืม
แต่ควรจำกัด
อืม
สินค้าหรือว่าตัวพ่อค้าที่เราจะซื้อ
อ่า
ถ้าจำกัดถ้าจำกัดได้ว่าจ่ายเงิน
อืม
สมมุติเราบอกว่า หก เดือนใช่ไหมให้จ่ายให้หมดภายใน หก เดือน หก เดือน การใช้เงินดิจิตอลในรอบแรก คุณซื้อได้เฉพาะสินค้านี้ หรือว่าจะเอา สี่ กิโลก็แล้วแต่ ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่ สี่ กิโล มันควรจะซื้อได้ทุกที่ แต่ว่าเป็นสินค้าที่มันหมุนเวียน แล้วห่วงโซ่สุดท้ายทางเศรษฐกิจทางธุรกิจที่จ่ายเนี่ย มันจะไปลงที่เจ้าสัว ถ้าเราซื้อสินค้าเจ้าสัวตั้งแต่ไม้หนึ่ง
อืม
มันจะไม่หมุนเวียน เหมือนกับเอาเงิน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วคุณเอาไปฝากธนาคารก็จบเลยถูกไหม
อืม
ถ้าคุณไปซื้อสินค้าเจ้าสัว เจ้าสัวก็เอากลับเข้าไปเข้าธนาคาร หรือไม่เอาไปใช้หนี้ก็จบเลย
อืม
ถูกไหมครับ และถ้าเกิดเราไปซื้อสินค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี เป็นอุตสาหกรรมรายย่อยของชุมชน เป็น
อืม
เป็นสินค้าชุมชนอย่างเงี้ย เขาก็จะหมุนเวียนกันในชุมชนเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ใช่หกรอบเจ็ดรอบ อาจจะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบรอบก็ได้ แบบนี้จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง แต่คำถามคือ เพื่อไทยกล้าที่จะออกกฎอันนี้หรือเปล่า ซึ่งเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถทำได้ว่า
อืม
ร้านที่จะต้องรับคุณเป็นอันนี้นะ คุณมาขึ้นทะเบียน เราดูว่า คุณไม่ใช่พ่อค้าขายส่ง คุณไม่อย่างเช่น
อืม
ทุกอันที่ซื้อๆเนี่ยเราอาจจะบอกนี้ก็ได้ว่า หก เดือน ในช่วง สี่ เดือนแรก ต้องซื้อเฉพาะสินค้านี้นั้น อีก สอง เดือนหลังคุณไปซื้อสินค้าจาก ขายส่งได้ ไปซื้อแมคโครได้ ซื้ออะไรได้ ซึ่งในสุดท้ายห่วงโซ่อาหารมันส่งห่วงโซ่ธุรกิจมันจะไปตกที่ตรงนั้น แล้วมันก็จะหมุนหยุดการหมุนเวียน หรือว่ามีการหมุนเวียนที่ช้าลงหรือน้อยลง ถ้าทำแบบนี้จะหมุนเวียนได้และเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง แต่ถ้าเกิดบอกว่าต้องการแค่แอเรียสี่กิโลเมตรรอบบ้านเนี่ย
อืม อืม
จ่ายเงินสดง่ายกว่า
อืมอืม
ไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องซึ่งถึงเวลาเนี่ย ผมว่าพอนักวิชาการเริ่มฟังเริ่มจับจุดเริ่มคลำได้ เออ ทำไมไม่ให้หมุนเวียนไปลักษณะนี้ เพราะมัน
อืม
มัน มันเป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้นเลยว่าคุณจ่ายไปยังรายใหญ่เงินจบเงินไม่ได้หมุน หรือว่ามันหมุนน้อยมากเพราะเขาก็ไปซื้อเป็นนำเข้าสินค้าจากเมืองนอก หรือว่าเขาไปผลิตสินค้าเองไปอะไรเองอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันหมุนเวียนไปนี่เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ต้องไปซื้อของเพิ่มเติมจากจากตลาดตลาดก็ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ย พอไปห้าหกทอดแล้วค่อยเป็นรายใหญ่อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยมันมันใช่ครับ
อืม ในแง่ของการบริหาร เงินเนี่ยปัญหาเรื่องเงินไม่พอเนี่ยคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงไหมครับที่เขาบอกว่ามันมันน่าจะเกิดปัญหาหาตังค์ไม่ได้เนี่ยในฐานะที่ที่ที่เป็นนักการเมืองมานานเนี่ยคิดว่ามันมีปัญหานี้ไหมตอนเนี้ย
มันมีสิครับ
มีใช่ไหมคิดว่ามีใช่ไหมฮะ ภาพค้าง
ยานหายไปละ กลับมายังครับ
อ๋อภาพภาพที่ค้างโอเคครับกลับมาแล้วครับ
กลับมายังครับ
กลับมาแล้วครับอ่ะ
ครับ เออ ตามเมื่อกี้อะไรเอาใหม่เอาใหม่อาจารย์มันหายไปเลยเมื่อกี้ผมพูด
ถามว่าคิดว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองมานานเนี่ยไอ้ห้า
โอเค
ห้าจุดหกแสนล้านเนี่ยเพื่อไทยเจอปัญหาหาตังค์ไม่ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเขายังไม่ชี้แจงแต่เขาก็ไม่บอกเขายังหาไม่ได้นะให้ช่วยประเมินว่าตกลงมีปัญหาหาตังค์ไม่ได้ไหมตอนนี้
ครับ มันมัน คือ คือ คือคือตอนเนี้ยมันมันมีสิ่งบอกเหตุที่จะบอกว่าไอ้ที่จะต้องลดมาว่าไปจ่ายเฉพาะคนเงินเดือนต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเริ่มจะเห็นแล้วล่ะว่า ว่า แม้กระทั่งจะไปกู้เงินเนี่ยก็ยังไม่มีขีดความสามารถในการจะไปกู้ในจำนวนนี้ได้ พอไปกู้จำนวนนี้ได้ก็ต้องกู้น้อยลงหรือว่าถ้าจะไม่กู้เลยก็ยิ่งดีก็ก็ยิ่งดีนะครับถ้าสามารถทำได้แต่ว่าแน่ๆก็คือกระบวนการเนี่ย มันไม่ใช่จากความความ ข้อโต้แย้งของนักวิชาการหรือประชาชนหรอก มันก็เกิดขึ้นเพราะตอนแรกก็จะบอกว่าเอ้ยนักวิชาการมันก็หนึ่งเสียงเหมือนกันก็เหมือนกับประชาชนคนหนึ่งซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เลยทฤษฎีนี้มันใช้ไม่ได้เวลาเราทำอะไรก็ต้องไปถามผู้รู้ใช่ไหมครับว่าให้เขาให้ข้อมูลยังไงเพราะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมันมันไม่ใช่ตรงนั้นแล้วตอนนี้มันมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะจะไปใช้เงินของแบงก์ออมสิน
อืม
ลองไปดูตัวเลขหรือลองไปเช็คกับแบงก์ออมสินเท่าที่ผมได้ยินนะ
ครับ
กลายเป็นว่าคนคนเนี่ยทำท่าจะแห่ไปถอนเงินจากแบงก์ออมสินกันละ เพราะว่าคือเขารู้สึกเหมือนกับเหมือนกับตอนที่บอกว่าเอ๊ะจำนำข้าวแล้วจะออกบอลหรือจะไปทำนู่นทำนี่เนี่ยคนก็เริ่มจะแบบ
อืม
จะจะไปเอาเงินจากตรงไหนเขาก็เริ่มจะถอยออกอะไรเงี้ยหรือสมมติจะไปเอาจากจากแบงก์อะไรสมมติจะไปเอาเงินจากแบงก์อิสลามจากตรงนู้นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มเริ่มเกิดความไม่มั่นใจอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเกิดอย่างนี้เนี่ยมันแสดงว่ายังไม่ทันเริ่ม เพื่อจะดูว่าเกิดผลกระทบที่เป็นบวกจริงหรือไม่เนี่ย
อืม
ลบมันนำมาก่อนละมันกลายเป็นอย่างนี้ครับ
อืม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 
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ